ค่ะตอนนี้ก็พากันออกจากวัดนะคะเพื่อนๆก็จะขับรถกลับบ้านนะคะ ขอขอเชิญชมบรรยากาศค่ะ ของข้างทางนะคะยังเป็นธรรมชาติที่สวยงามค่ะ เป็นหุบเขาเนินเขานะคะภูเขาอย่างว่านะคะแล้วก็ ต้นไม้นะคะที่เป็นธรรมชาติแล้วก็ปลูกเพิ่มขึ้นมานะคะอย่างเช่นนี้ค่ะต้นนี้คือปลูกเอานะคะ ค่ะก็สามารถปลูกแล้วก็สร้างบ้านได้ค่ะ ต้นนี้เรียกว่า ต้น What name is it one? The tree. The tree. The this one.
Those are pine tree.
Yeah.
Pine, P I N E.
Pine tree. ต้นพายค่ะคุณผู้ชมคะ ทางนิวซีแลนด์เขาจะปลูกไว้เยอะมากเลยค่ะตามเนินเขาหรือว่าตามพื้นที่ดินนะคะของเขา ที่ว่างบ้าง ว่างเปล่านะคะก็จะเกิดได้ดีแล้วก็สามารถ ตัดขายนะคะสร้างบ้านแล้วก็ส่งออกนะคะเป็นรายได้ที่ดี ต่อประเทศมากๆเลยค่ะ ค่ะต้นไม้ต้นหญ้าค่ะคุณผู้ชมคะก็เป็นพุ่มเป็นพวง นะคะเป็นเนี่ยเนี่ยค่ะสวยงามค่ะ คนละสีนะคะอันนี้ก็เป็นต้นอะไรก็ไม่รู้เนาะก็แต่ว่ากิ่งก้านของเขาอุ้ย สวยงามอุ้ยเจอวัวด้วย โบ คุณผู้ชมคะนี่แหละค่ะวัวนิวซีแลนด์ค่ะ สวยมาก อืมโชเฟอร์จอด ลงไปข้างล่าง เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันเนาะ โชเฟอร์ก็ก็อยากจอดก็ไม่ได้บอกเราว่าเขาจะจอด วัวค่ะคุณผู้ชมคะเห็นเรามาจอด แล้วก็ ร้องอูอู อืม น่าเดินมาแล้วเดินมาแล้ว ฮัลโหล โอ้นนตัวนั้นเสียงดัง ฮัลโหล ค่ะช่วงนี้ก็ฝนตกนะคะก็ทำให้หญ้าเขียวนะคะ วัวก็มีหญ้าอร่อยๆกินค่ะ ช่วงหน้าแล้งเนี่ยแห้งมาก โอ้ตรงนี้เป็นหนามเนาะ Hello darling ค่ะ ตรงที่เขานั่นนะคะ เขาจะทำเป็นก๊อกน้ำใส่น้ำมาให้เขากินค่ะนะคะ เขาก็จะกินของเขาอย่างนี้แหละค่ะ อืม คงจะเป็นเพราะว่าเจ้าของเขานะคะ เคยเอาหญ้ามาให้เขากินแล้วเขาก็อาจจะคุ้นเคยนะคะ แล้วก็จะเดินมาหาถ้าเกิดมีคนเข้ามาเนาะนะคะ ตัวใหญ่ๆเราไม่กล้าเข้าใกล้ เขาอาจจะทำร้ายเราได้เนาะ นี่แหละค่ะ เขาก็จะล้อมไว้อย่างนี้นะคะ ที่ใครที่มันค่ะ วัวก็จะอยู่ในนี้นะคะ เขาก็จะไม่สนเขาหรอกค่ะ อ่า กินอย่างนี้ ถึงเวลาเขาก็จะล้อมเข้าไปเข้าคอกอะไรนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าเป็นวัวนมก็เหมือนกันค่ะ เนี่ยเดินมาแล้วเดินมาแล้ว อืม โอ้ กลัว ไม่รู้จะเข้ามา มาดีหรือมาร้าย เออ ไม่รู้จะมาดีหรือมาร้าย กลัว โอ้วิ่งหนีก่อน ไม่รู้จะมาดีหรือมาร้ายลูก ไม่มีหญ้าให้กินเลย เออ หนูมีก็ดีแล้วล่ะ อืม เอ้ย ฮัลโหล ฮัลโหล darling มาแล้ว มาแล้วนู่น อีก อีกตัวหนึ่งสองตัวมาแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่มีอะไรให้กินหรอก ไม่มีอะไรให้กินหรอก พากันยืนอยู่ เอ๊ แสดงว่าไม่กลัวคนเนาะ เดินเข้ามาอยากคุยด้วย <laughs> แค่นี้ก็คงเป็นวัวเนื้อค่ะ คุณผู้ชมคะ เพราะว่าเขาไม่มีนมเนาะ เป็นวัวเนื้อ เอา เดินมาแล้วเนี่ย ลูก อืม ยังไม่เคยเห็นเข้าใกล้วัวขนาดนี้มาก่อนเลย แต่ก็กลัวเนาะ เรา ไม่ใช่เจ้าของเนาะ ไม่รู้ใจเขา บ๊ายบาย บ๊ายบาย